สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับอยู่ผมว่ารถไถครับ เอ้า <laughs> คลิปนี้ย้ายแมคโครครับผม ย้ายรถมาเฮ็ดงานชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะเอารถกลับบ่อไปลง บ่อลูกลังคือเก่าแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์เฮาครับ ไปครับผม โอ้ไม่หักไม่หัก ตาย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  <laughs> โอเคครับ อันนี้พี่ตู่ครับเทรลเลอร์นะครับ มาเดี๋ยวเบาๆครับเพราะว่าเทรลเลอร์จะลง นี่ครับมาเฮ็ดงานชั่วโมง รวมทั้งเบิด เป็น8 ชั่วโมงนะครับผม อยู่นี่6 ชั่วโมงครับมาตีปลาขุดหลุมฝังหินนะครับ แล้วก็ อยู่ข้างใน2 ชั่วโมงครับปล่อยเบรกเด้อ เดี๋ยวค่อยย่างเข้าไปครับ ซึ่งโซ่แท็กรถไมคโครคันนี้ก็พอดีปันไดครับ สเตอร์มันนี่เบิดแล้วนะครับผม เอกพ่อพระ นี่ครับ เข้าไป อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเก็บแขนมาเนี่ย ฮะ ไม่ยังเกาะ ยัง โอ้พ่อยไปขับขั้นเขียว พ่อยขับขั้นนี้ <laughs> เอาได้ <laughs> เอาพอเราอีไปตักดินขั้นนี้ครับ เอ้ยให้ผมไปขับขั้นเขียว นะเก็บแขน โอเค คันไหนก็ได้ครับ ง่ายๆอยู่แล้ว เดี๋ยวขึ้นให้พ่อ ให้พ่อเราเอาเทรลเลอร์ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปขับคันเขียวอยู่ข้างในนะครับ แม่ว่าสิพาน้องๆ FC ไปเบิ่งหน้างานบ่อลูกรังครับ โอ้ กระเป๋าผม โอ้ เงินบาทเหี่ยแล้วครับ ก็มันยังหกรุงรังขนาดครับ หน้ารถ สายชาร์จ มีน้ำโค้ก ตรวจสอบเบิ่งว่าอุปกรณ์เฮาครบบ่ อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวดับรถไปครับบาดนี้ เดี๋ยวภารกิจยังบ่ทันได้จบครับ <laughs> นี่เขามาในหมู่บ้านนะครับ มาปลดสายไฟให้พ่อเรานะครับ ขับเทรลเลอร์ ลืมข้าวครับ ลืมข้าวว่าเขาหมู่บ้านนี่มีสายไฟ ปกติจะมีน้องมาส่งสายไฟอีกเทื่อนึงครับ วันนี้น้องเขาบ่ได้มาครับ อยู่ร้านนะครับ เลยได้มาส่งสายไฟแทนครับ เดี๋ยวเข้าหมู่บ้านต่อหน้าแล้วครับ สายไฟเพียบนะครับ ผมก็จะมีอาวุธนะครับ ไม้สาวนะครับผม ไปถ้าต่อยสายไฟครับ บ่กล้าบายดอกนะครับ ปกติผมว่ามันต้องมีไม้ไผ่นะครับ จักลำหนึ่ง มันนี่ไว้ท้ายแล้วโค้งมาจังซี้เนาะ เวลาพ้อสายไฟมันก็ลูบขึ้นไปตามไม้ไผ่นะครับผม นี่ครับ ต่อหน้าแล้วครับผม เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปเลยนะครับผม เพราะว่ามันบ่แม่นกล้องโกโปรถ่ายนะครับ จะได้ปลดสายไฟนะครับผม เบาๆ เบาๆ โอเคครับ
ง่ายไปบอมา เอาไปลง YouTube เอาไปลง YouTube เออเด็กน้อยขี่รถบนมาโชว์เราบ่ะนะ เอายิ้มยิ้มละลาเด้อยิ้มละลาให้เพิ่นเด้อ เอายิ้มยิ้มยิ้มแขวครับมานะ ยิ้มแขวเลยเด้อยิ้มแขว ยิ้มแล้วนะล่ะ เอายิ้มยิ้มยิ้ม อย่าไปขี่ใกล้รถหลายรถต่ำรถได้ล่ะ ห่างๆอย่าไปใกล้หลาย เอาเบิ่งเสียหนึ่งกับเสียหมดแดงใส่กันอยู่บัดน่ะ ลากหัวสูเปิดงานแล้ว ยัง เบิดแล้วมาหกกลางเด้อ
กดเอาเลย กดเอาเลยกดได้ตอนไหน
เอารถไปยังไงบ้าง
ฮะ ไปส่งละไปส่งผมด้วยล่ะ กลับไปส่ง อ่ะบ๊ายบาย
โอ้ยต้องตัดไหมหรอก
ฮะ
ตัดไหม
เอาเป็นหยัง โอ้ฮ้อนขนาดครับ มาพี่ตู่เดี๋ยวให้พี่ตู่ไปส่งเอาซาเล้งครับ ซาเล้งจอดไว้สามแยกท้ายหมู่บ้านนู่นครับผม นะ อันนี้บ้านเสียมดแดงครับ เออเสียมดแดง